อ้าวลาแรกลาแรก
ลาเลย
ครานได้พระ พี่ชายอย่าเลิกแล้วให้ออก โอ้
เชิงดังขยึกขยึก ทางโน้นทำท่าจะคืนก่อนไม่มีใครหลับก็เลยเบานิดนึง
เออ
ทางนี้ก็คืนต่อตั้งก่อนเลยฮิ้วพร้อมกันส่งเลยทีนี้
เอายังไม่ดู
ยังไม่ค่อยพร้อมดอกจาน
ยังไม่พร้อมกัน
คือเดาใจกัน
ยังดูใจคือวันนี้แหละโยมมาหลายบ้าน
ใช่
ครับอย่างนั้นก็เลยเอ๊ะจะให้บ้านไหนโหก่อนโน่อย่างนี้นะ
ถึงจะหลายบ้านได้ก็ยอมรับญาติโยมอาจารย์
ครับ
เป็นไง
เอานั่งก็เข่ากันดีแต่แก
เข้ากันไหมล่ะ
เอาซุ้มนี่ก็อยู่ซุ้มนี่ซุ้มก็อยู่ซุ้มโน่นไม่เหรอ
จำง่ายดี เวลาเรียกกินข้าวก็เรียกที่ละบ้านเด้
ส่วนซุ้มละงมก็มานี่
มาน่ะนางอยู่ข้างอาจารย์นั่น
นี่ซุ้มละงมเนาะ
โยมแม่ช่อนางอยู่ตรงนั้น
โอ้รู้จัก
เจ้า พ่อเปลวมาไม่รู้วันนี้
ยังรู้จักโยมมากในองค์นี้เหรอ
โอ้ไม่ได้แล้วผม คนรู้จักโยมหลาย
เนี่ยคนปากดีโยมพระปากดีอย่างนี้แหละ พระยิ้มดีพระรู้จักโยมทั่วไป
ปากดีเนี่ยมันมีตั้งชมตั้งด่าหรอกนะ ดีแบบไหน
เนอะ
อ่ะลาที่สองจานไพโรจน์
เอาลาที่สองเนาะ
ค่ะ
โอ้ ป้าสงสัย
ฮะ เอาลงไปโหอะไรโหอย่างนั้นโหอย่างนั้นเดี๋ยวไอ้เขียวน้อยผมก็จะหอนเลยนะ
มันหอนไง
เอาก็ไม่ได้ยินอย่างนั้นก็มาตะมูมันนะเดี๋ยวนะ
โอ้ไม่สุดคำ
มันมีสุด
มันยังไม่สุดเนาะ
เอาให้มันสุดมันจะเป็นโหพระ
นะ ว่านี่หนาวนี่มัน
มัน
กัก เสียงพระ
เอาโยม
ไปกัก
ได้ดี
โยมเจ้าหน้าที่กรรมการดูโยมมีบ่อนวางการเทศไม่ขยับให้เดินเอามันล่นๆก็ขยับเขาใน ช่วยดูญาติดูโยมด้า
โยมกำลังมาเรื่อยๆนี่กำลังรถเต็มเดินวัดได้เอา
นั่นเด
อย่างนั้นลาที่สองเนาะ
ครับ
ที่สอง
โอ้
หนาวก็ยังงี้ละโยมเอ้ยพระเสียงหายหมดโยม
สงสารโยมแต่
เป็นยังไง
ทำไม
พระแหลไม่สุดตะกี้โยมก็ทะเงอตามมาเดี๋ยวยืนคอตามเดี๋ยว
ยาวโพดนี่
คอยืดคอยาว
ก็ที่เสียงที่สุดมีสุดนี่
อ่ะลาสุดท้ายลาสุดท้าย
อ่ะ สุดท้ายเนาะ
อาจารย์จะรุนอายมดังๆเด้อ
โอ้
อะไรแล้วดัน มันสุดหรือยังนั่น
ยังไม่สุด
ยังไม่สุดนะโยมหิวทำไม
ยังกับผมไอ
นั่นเด็กโอ้ยมันกันหมดเนาะ
เป็นแหบคือกันอาจารย์
นั่นเด็กมันอากาศมันเปลี่ยนจาน
เมื่อวานนี่ไปเจอเครื่องเขาไม่ดีดันตะโกนเสียงแหบเปิด
นั่นเด็กเสียงหายหมด
อ่ะไม่เป็นไรดอกนี่ก็
ไม่เป็นไรดอกถึงจะเสียงแหบเสียงแหงก็ให้เท่าเก่านั่นแหละครับ
โอ้ นี่มาเพิ่มเสียงให้แหละมาเพิ่มเสียงให้แหละ
โอ้นั่น แม่ทองม้วนเจ้าของโรงงานหมู
ฮะหมูอะไรนะ
หมูครอก
หมูหลุมหรือเปล่า
อันนี้ตั้งเจ้าของโรงงานเป็ดโรงงานหมูแล้วเนี่ย
เนี่ย
นี่ คนใจดี
น่ะ
เดี๋ยวก็มาอีกรอบนึงไม่เชื่อคอยดูเด้อ
เออแน่นอน
อันนี้รอบแรกไตเติ้ลก่อน นี่แม่ทองม้วน นามสกุลอะไรรู้ไหม
นางวุ่นอะไร
โซดา
โซดาอะไร
เอาโซดาอะไรก็โซดานั่นแหละ
โซดาสิง
นั่นแหละ <laughs> อันนี้โยมความพร้อมเพรียงกันเนาะเขาบอกว่าการให้ทานด้วยเสียงนี่จานอานิสงส์มันมาก
ครับ
เกิดชาติหน้าชาติใดเสียงจะหวานเสียงจะดี
ครับ
บอกลูกได้บอกอะไรก็ได้พูดอะไรก็ดีหมด
นานเนี่ย
คนก็เชื่อถือนิยมชมชอบในน้ำคำน้ำวาจาพูดหวานขานเพราะเขาเรียกว่าปากมีเสน่ห์เสียงฟังแล้วไพเราะเพราะพริ้งอันนี้โยมก็ช่วยกันให้เสียงแล้วเนาะ
ครับ ครับครับ
ยังกันยังมีอานิสงส์ต่อท้ายไปอีก
นี่ส่งไง
ทำอะไรร่วมกันทำอะไรร่วมกันเกิดกี่ภพกี่ชาติจะมาเจอกัน
โอ
จะได้มาเห็นกันมาอยู่ร่วมโลกเดียวกัน
้ เออ
และสำคัญอย่างยิ่งงวดนี้ไม่ได้งวดหน้าหากได้ก็ได้
ใช่ใช่ใช่
ด้วยอานิสงส์ของการโหอ่ะที่นี่ชาลีกันหาขึ้นจากสระเลยครับ
การหา ชาลีได้ฟังพอเรียกในใจ สำเนียกว่าโอจะทำจะไหน ในดวงอุราหรือกลัวตาเท้า จันไร ว่าเราต้องตายในเมื่อตาพราง มันด
จะต้องเป็นเต้า
ี
ตาเขาเอาเป็นทาสน้ำตาไหลสาด ผู้ตาสิงจะขาดนับบิดาหรือก็ หา ไม่ดี นักหนา ชาลี จะขาดใจแล้ว
นี่แหละโยมจ้าแล กันที่แปด ฝนฟ้ารมแด ดแฝดเสียงมาว่า ชาลีน้อยน้อยดอมน้อยขึ้นมา พ่อตีราคาชาลีพัลตำลึงทอง กะลังหาคนละน้อยใช่น้อยเสมอลาย เข้าของไงเล่าอย่างละร้อยนั่นนา มาตีมาโย คนมี ราคา ญาติโยมจันจา ช่วยกันไทยเนอ ช่วยกันไทยทอดชาลี กะลหา เถิดญาติโยมจ้าโยมมานังวันนี้คนละนิดคนละน้อยคนละร้อยคนละยี่ กะหาชาลีคงพลธาตุแน่นอนนักตาก็ร้อง ว่าแม่แม่ ว่าแม่จ้า แม่ คงมา ไม่ทันละแค่ใจ ตาผ่านมาตีนับว่าลูกไปละผ่านดงผ่านป่าแม่ไปเก็บผลไม้ ยังไม่กลับมา ลูกอยู่คอยท่าพ่อยกให้เป็นทา
แม่
น
เอ๋ยตาพระมันตีลูกยายดูหน้าตามันเหมือนยักษ์มันตีเสียจนละไม้หัก เหมือนจังประหารแม่ก็ยังไม่มาให้ลูกนี่ทอประมาณก็ไม่ เป็นทานยังไม่สงสารลูกเดียว
ก่อนที่พ่อ จะยกหน้ากันหาพ่อก็ขาด ราคาโลก ลองเข็นเขี้ยว พ่อช่างใจดำเกินไม่ฟังลูกเชียวลูกลองเกลียวเกลียวก็ขาดคาทันที
บอกชาเลโลกข้าไทยนอพา ตามเรื่องละตะขาดไปบาทหนึ่งจะไม่ได้นำน้องนี้กะหาก็อย่างละลอย อย่างน้อยดิบดี ถ้าได้เงินตามนี้คงพลพลาดแน่นอน
ลูกยางน้อยน้อยจะหาเงิน ที่ไหนเอามาเป็นค่าไทยนะค่าเลิก ค่าทอนกว่าจะได้มาได้นอกลูกตายดี แน่นอนกระถาชาลีอ้อนวอนแต่จนแทบสิ้น ชีวา
ว่า คุณญาติคุณโยมนั่งละลมฟังเทศล้วนมี วิเศษจิตใจ หมอสมมาทำกันหน่อยโยมจะปล่อยไปตามลม มาฟังคำคมพระจะพาลาลนา หากโยมช่วยไทยแล้วจะ ให้พรโยมมิ่ง สามอนได้มีสง่าราศี ความเจ็บก็จะได้ ความไข้ก็จะมี โรคภัยอย่าละวีให้ยอมแข็งแรงเกินนะ เอ้ยคนหนุ่มละคนสาวหน้าขาวยิ้มยองหัวใจละโผดพองโยมงามเหมาะสมคุณโยมทุกท่าน ต่างมีชื่นชม คุณโยมทุกท่านช่างงามน่า ชื่นชมคุณญาติคุณโยมช่วยกัน ทำทานความเจ็บก็จะได้ ความไข้ อย่ามีแบ่งร้อยแบ่งยี
มาแล้วโยมละมน
่ ให้มีมาท
นี่สะอิง
ม โยมจ้าโยมจ้า ถูกคนละนาโยม พระอินทร์พระพรหม มาคอยไว้พร
อายุวันนอสุขวันนางด้วยบุญที่สร้างให้ยอมสุขสารในไหล มา คืนเป็นหมื่นเป็นพันให้ถูกรางวัลให้ยอมนั้นรวยไว้ไว
เอ้ยว่าไว้ว่า นะอายุ วันโน สุขม วันนางให้สุขภาพยอมแข็ง แรงพอ ไม่ต้องให้หมอ ต้องนัดนะต้องหมายมีสุขทุกสิ่งกันทั้งยอมหญิงยอมชายให้ปู่ย่า ตายายนี่ให้อายุ ยืนยืน
ทุกโศกโรคภัย อย่าได้มาผ่านมีแรงแข่งขัน อย่าขาดอย่าคืนในยอมถูกรถ เตอลีวันละพงนี้ เมื่อเลือนให้อายุยืนยืนนายมไม่ต้องกินยา
ด้วยบุญกุศลที่โยมได้สร้างสรรค์มา ให้ถูกรางวัล ไม่ว่าทุกโศกโรคภัย อย่าได้เข้ามา ให้ได้พึ่งพา เมื่อสวาและนิพพาน
เธอยอมจะ จบกันที่แปด กันที่แปดไว้เพียง เท่านี้ กาลกุมารจบลงตรงนี้ ว่าตรงนี้ ประดับคาถาดี101นา ต่อไป จะกล่าวในกันที่เก้า กันที่เก้าขยับเรื่องราวกันต่อโยมจ้า กันที่เก้า กาลนี้นามาสีลีลา ญาติโยมฉันจะคอยฟังตอนนะ
จะกล่าวสำเนาบาลีจะจับเอาตอนมัดตี อยู่ในไพรสาลพระนางสันดอดก็เดินดงกันดารเที่ยวหาเผือกมันก็ผลไม้เอามา
ลูกเลี้ยงผัวไม่กลัวมีภัยทุกวันมา ชาลีกันหา พระเวสสันดร พระพัฒนาสันดา พระองค์ก็คอยท่า และห คอยทาง
อยู่มาวันหนึ่งพนางนา อนาถเทลผิดนับประหลาด แต่ก่อนมาหลังนาทิศเหนือทิศใต้ ผลไม้ต่างๆวันนี้เกิดลางไม่มีผลเลย
เอยก็ต้นไม้ต้นเก่า หัวเขาวงกอดในวาระนี้ คงหมดนะแล้วมันปีเอ้ยหายากเหลือเกินละมีกรรมว่าเคยคงไม่ได้ นะเอ้ยดอกยอดที่ว่า
มองหลัง ละลัง ละลาเดินเลียบ ภูผา ไม่เห็นลูกผัวอยู่กลางอารัน ใจตาละรัวให้นึกสงสารตัว ให้หัวใจตัน
มาถึงตอนนี้จะพระ รามาสามองค์เท วา โยโสลาสาวา แรงเนลประโยชน์พระโพธิญาลผุดละในสามดานพระเวสสันดร
เดิมองค์กลางว่า ระมี กันหา ชาลี ทั้งสองที่พลอน ซึ่งองค์สมเด็จ พระเวสสันดรเกิดจากห้วยปอน บำเพ็ญเพิ่มพูน
สามองค์เทวา ปรึกษากันว่า เราจะต้อง แปลงกาย ไปตาม พระคุณสององค์ เป็นเสือราชพนาสุนองค์หนึ่งเป็นพารุณ เป็นสิงหรา
มรรามร้องเกิกลากอง พายลี ประจวบมาสี เดินมาเสซา มาพบสัตว์ร้ายต่างไม่รอระวางหาพระวันทา ร้องขอคนทาง
เชิงชองข่าวคุณ ทางเข้าช่องแคบมัดสี ก็แอบ เราเอ่ยปากอ้างว่าพี่ใจชื้นอย่าฝืนใจช่างก็น้องขอคนทางอย่ามีมนทิน
ลงหาผลไม้เนื้อมาได้ส่วนหนึ่งก็พอจะ แบ่งครึ่งนะให้พี่ ได้กินนึกว่าอินดูก็กมนุษย์เดินดินละน้องมา หากินว่าแสนทรกรรม
ส่วนสองเสือ ก็สามสัตว์มา สามสัตว์ที่นอนรับภัยสีก็ฟังคำละมัดสี ก็นึกสงสารนอนขวางทางเดินก็อยู่ในดง กันดารเลยกอดคอกัน กองปูนสุกี
รู้ไหมนอแม่มัดสีนางเรามาตามคำสั่งของท้าวผู้เสียเราแกล้งกายาก็แกล้งมา ยวนยีลูกเมียเรา ก็มีอยู่บนเมืองวิมาน
ถ้าเราไม่ทำเอ้ยเอ้ยนะถ้าเราไม่ทำนะจะต้องมีโทษว่าเห็นมาสี คำสด ก็ให้นึก สงสาร โทสุริยาก็เย็นยำสายันแลเห็นแสงจันทร์ละสามสัตว์ ก็จร
ทำเชิงเดินนี้ทำลาที่เดินนำสามสัตว์เดินสูง มาตีเดินตามค่อยค่อยเดินตามมา ก็เลยหายตัวเอ